สวัสดีครับเพื่อนๆ กดติดตามช่องนี้กันได้เลยนะครับ เมื่อกดติดตามแล้วก็ไปกดที่ช่อง YouTube จะมีหน้าหลักกับวิดีโอ กดวิดีโอ แล้วรูดดูคลิปเหรียญต่างๆจากทั่วโลก สองร้อย กว่าคลิปได้เลยครับ ช่องนี้เราจะรวบรวมเหรียญเก่าโบราณหายากราคาแพงจากทั่วทุกมุมโลก มาให้ทุกท่านชมฟรีแบบไม่มีกั๊ก และวันนี้ครับเพื่อนๆ อภินันทนาการ เราขอนำเสนอเหรียญเงินรัชกาลที่เจ็ด ช้างสยามรัฐ เหรียญเงินรัชกาลที่เจ็ด ช้างสยามรัฐ ก็ไปดูคลิปพี่ปาหนันได้นะครับ อธิบายไว้หมด เหรียญเนี่ยจะเป็นเหรียญเนื้อเงิน จะมียี่สิบห้าสตางค์กับห้าสิบสตางค์ ซึ่งเป็นเหรียญที่ออกแบบไว้หลายแบบมาก แต่เลือกแบบนี้เพราะว่าสัญลักษณ์ช้างเนี่ยชาวต่างชาติเวลาทำการค้าขายกับประเทศไทย จะรู้จักว่าช้างเนี่ยคือเหรียญของประเทศไทย แล้วต่างชาติก็จะไม่ค่อยรับเหรียญทองแดง ต่างชาติก็จะรับเหรียญเงินเป็นหลักนะครับ เหรียญยี่สิบห้าสตางค์กับเหรียญห้าสิบสตางค์นี้ ก็เลยเป็นเหรียญที่ใช้ติดต่อค้าขายกับต่างชาตินั่นเองนะครับ ช่วงนั้นหลังจากรัชกาลที่หกมีสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง รัชกาลที่เจ็ดเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็จะมีสงครามโลกอยู่ ก็ช่วงนั้นเหรียญเงินก็จะค่อนข้างขาดแคลนนะครับ อ่า ดังนั้นอย่างที่บอกครับ เนื้อเงินเนี่ยถูกนำกลับไปผลิตเป็นอาวุธทั้งมีดทั้งปืนนะครับ ก็เหรียญนี้ก็จะเลยพบบ้างแต่พบน้อย อ่า ถ้าใครสะสมมากๆอย่างเงี้ยครับ ค่อยๆเก็บทีละเหรียญละเหรียญละเหรียญ เราก็สามารถเจอหลักสิบเหรียญได้นะครับ สะสมไปเรื่อยๆก็มีหลักสิบเหรียญได้เหมือนกันนะครับ และอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับก็คือ หาดูได้ยากมากนะครับ เพื่อนๆ เนี่ยเห็นไหม ยี่สิบห้า สตางค์ ห้าสิบ สตางค์ ห้าสิบ สตางค์นะครับ อยากดูนานกดหยุดดูเองนะครับ ห้าสิบ สตางค์ ห้าสิบ สตางค์ แล้วก็ ห้าสิบ สตางค์นะครับ อ่า มาดูเหรียญ เหรียญเนื้อเงินรอเจ็ดสยามรัฐ หรือเรียกว่าเหรียญเงินรอเจ็ดสยามรัฐ อันนี้ ห้าสิบ สตางค์หมดเลยเพื่อนๆ มา นี่ก็ ห้าสิบ สตางค์ อันนี้ก็ ห้าสิบ สตางค์ แสดงว่ามีเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์แค่มุมซ้ายบนเหรียญเดียวเนาะ โอเคครับ อ่า สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กดติดตามช่องนี้นะครับ เมื่อผมอัปโหลดคลิป YouTube ใหม่เสร็จนะครับ เพื่อนๆก็จะได้รับการแจ้งเตือนแบบเรียลไทม์เป็นวินาทีต่อวินาทีในกระดิ่ง YouTube ของเพื่อนๆ ติ๊งๆ เป็นเลขหนึ่งสีแดงนะครับ เพื่อนๆก็จะสามารถได้รับชมคลิปเหรียญที่โหลดเสร็จอัปโหลดใหม่ๆ เป็นเหรียญที่เก่ากว่าเดิม โบราณกว่าเดิม แพงกว่าเดิม หายากกว่าเดิมนะครับ อ่ะ สำหรับวันนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีนะ ใครจะแคปภาพนะครับ เอาไปขยายดูในมือถือเองทีหลังแบบที่ผมขยายให้ดูแบบเมื่อกี้ก็ได้ หรือจะแคปภาพส่งเข้าไลน์ร้านกล้องถ่ายรูป ให้เขาปริ้นกระดาษอาร์ตมันสวยๆ ไปนั่งดูในห้างสรรพสินค้าเย็นๆ จิบกาแฟ ไปนั่งดูที่โต๊ะกินข้าวเปิดแอร์เย็นๆก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า นะครับ คลิปหน้าจะเป็นเหรียญที่เก่ากว่าเดิมโบราณกว่าเดิมหายากกว่าเดิมและราคาแพงกว่าเดิมอย่างแน่นอน แล้วพบกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ผมต้องลาเพื่อนๆไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายไปแล้วนะ อย่าลืมอย่าลืมดูเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินปีสองห้าศูนย์ห้าเนื้อดีบุกนะจ๊ะ ไปพิมพ์เลยนะครับเหรียญหนึ่งบาท ปีสองห้าศูนย์ห้าตราแผ่นดินเนื้อดีบุกนะครับเป็นเหรียญที่ใช้ทดลองใส่แป้นพิมพ์เนี่ยก่อนที่จะพิมพ์เหรียญจริง เป็นผิววาวๆออกมานะครับเหรียญนั้นจะผิวแบบเป็นเนื้อดีบุกสักๆสีเทาๆไม่ค่อยสะท้อนแสงนะครับ อย่าลืมพิมพ์ YouTube ดูนะครับเหรียญหนึ่งบาทปีสองห้าศูนย์ห้าตราแผ่นดินเนื้อดีบุกนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับเพื่อนๆ